เจ้าของเรื่องในวันนี้เธอชื่อว่าคุณวาดครับคุณผู้ฟัง คุณวาดเธอเป็นพนักงานออฟฟิศที่มีบ้านอยู่ฝั่งธน แล้วก็ทำงานอยู่ใจกลางเมืองด้วย และด้วยความที่บ้านเธออยู่ค่อนข้างจะไกลที่ทำงาน การเดินทางในแต่ละวันของเธอจึงจำเป็นจะต้องอาศัยระบบขนส่งสาธารณะเป็นหลัก โดยเฉพาะรถไฟฟ้า ในเช้าวันที่เกิดเรื่องเนี่ยมันก็ดูเหมือนเป็นวันปกติทั่วไปเลย แต่สิ่งที่ไม่ปกติก็คือเธอตื่นสาย โดยปกติแล้วครับ คุณว่านเธอจะมีเวลาเตรียมตัวเหลือเฟือ แต่ในวันนั้นทุกอย่างมันดันเร่งรีบไปหมด รีบอาบน้ำ รีบแต่งตัว ทานข้าวไม่ทัน และท้ายที่สุด ตัวเธอก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้คงจะต้องนั่งแท็กซี่ไปทำงานแทนแล้วล่ะ เพราะว่าการที่จะไปต่อรถไฟฟ้าหลายต่อมันจะยิ่งทำให้เธอสายเข้าไปใหญ่ และเพราะเป็นแบบนี้ครับ พอทำธุระส่วนตัวที่หอพักเสร็จ เธอก็ออกมายืนรอปากซอยด้วยความหวังที่จะเรียกรถได้ไว และมันก็โชคดีมาก ซึ่งแท็กซี่คันแรกพอโบกปุ๊บก็จอดรับทันที คุณว่านเธอจึงรีบขึ้นรถแล้วก็บอกปลายทางตามปกติ จนกระทั่งรถใกล้ถึงที่ทำงาน สายตาของเธอเนี่ยก็ดันเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่มุมเท้าด้านหลังของเบาะคนขับ ในตอนแรกเธอคิดนะครับว่าน่าจะเป็นของตกทั่วไป แต่พอมองดีๆ มัน ไอโฟน นี่หว่า คุณว่านเธอหยิบมือถือเครื่องนั้นขึ้นมาครับ แบบไม่ได้คิดอะไรเลยในตอนแรก แค่สงสัยเฉยๆ ตัวเธอก็เลยถามลุงคนขับแท็กซี่ไป ว่ามือถือเครื่องนี้ใช่ของลุงหรือเปล่าคะ ซึ่งลุงคนขับแกเป็นคนอายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ กะจากสายตาไม่ต่ำกว่าหกสิบแน่นอน หน้าตาแกดูใจดีด้วย ซึ่งลุงแกก็ตอบคุณวาดกลับมาว่าไม่ใช่นะ และลุงแกก็บอกต่อว่าน่าจะเป็นของผู้โดยสารคนก่อนหน้านี้ละมั้ง แต่ลุงเองเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าผู้โดยสารคนไหน เพราะว่าตั้งแต่ลุงแกขับรถมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืด แล้วก็คุณวาดขึ้นรถมา ไอ้โทรศัพท์เครื่องนี้ก็ยังไม่เห็นมีใครโทรเข้ามาสักสายเลย มือถือเนี่ยมันเงียบสนิท เหมือนกับเจ้าของเขายังไม่รู้ตัวครับว่าเขาทำมือถือหาย ลุงคนขับแกบอกว่าถ้างั้นหนูช่วยเป็นธุระให้หน่อยแล้วกัน เพราะว่าลุงเองก็ใช้มือถือแบบนี้ไม่ค่อยเป็น พอพูดจบลุงแกก็ยกโทรศัพท์มือถือของแกขึ้นมาให้คุณวาดดู ปรากฏว่ามือถือของแกเนี่ยเป็นมือถือรุ่นปุ่มกดอยู่เลย เป็นรุ่นเก่าเลยครับ โทรเข้าโทรออกได้อย่างเดียว มันไม่ใช่สมาร์ทโฟน และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละ ลุงแกก็เลยบอก ถ้าเกิดมีคนโทรเข้ามาจริงๆนะ ลุงแกก็ต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นอยู่ดี เพราะฉะนั้นหนูเนี่ยแหละเป็นคนเจอ หนูก็เอาเก็บไว้ที่ตัวเผื่อเจ้าของเขาโทรกลับมา หนูก็เป็นธุระให้ลุงหน่อยแล้วกัน ซึ่งไอ้จังหวะที่คุณวาดกับลุงแกคุยกัน มันบังเอิญถึงที่ทำงานพอดีครับ คุณวาดก็เลยรีบหยิบกระเป๋าออกจากที่นั่ง แล้วก็จ่ายค่าแท็กซี่ให้ลุงแกไป ก่อนที่จะหยิบมือถือเครื่องนั้นติดมือมาแบบงงๆ และลุงแกก็ใจดีนะครับ ลดค่าโดยสารให้อีก ลุงแกบอกว่าเผื่อเป็นค่านำส่งหรือว่าเป็นค่าพัสดุอะไรแบบนี้ โดยหลังจากที่คุณวาดลงจากแท็กซี่แล้ว ตัวเธอเองก็เดินกลับขึ้นตึกไปทำงานปกติ มองดูโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เหมือนกันนะครับ ว่าแบตมือถือเครื่องนี้มันยังเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย พอถึงโต๊ะทำงานปุ๊บ ด้วยความที่มาสายอะเนาะ เธอก็วางทุกอย่างอยู่บนโต๊ะทำงาน แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเจ้าของมือถือก็น่าจะรู้ตัว แล้วก็โทรกลับมาอยู่ดี ไอตอนที่หน้าจอมือถือมันติด คุณวาดเห็นแล้วครับ ว่าหน้าจอมือถือมันเป็นรูปคู่ของผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่ง ดูทรงแล้วรูปที่หน้าจอก็น่าจะเป็นรูปของเจ้าของมือถือกับแฟนนั่นแหละ ในวันนั้นครับคุณผู้ฟังเวลามันผ่านไปจนกระทั่งถึงเกือบเที่ยง ไอ้มือถือเครื่องนี้มันมีคนติดต่อกลับมาจริงๆ ติดต่อกลับมาในระหว่างที่คุณวาดกำลังทำงานอยู่ และทันทีที่เสียงมือถือมันดังขึ้น ตัวเธอก็รีบกดรับสายไป พอได้ยินเป็นเสียงผู้หญิงปลายสาย เธอก็รู้เลยว่าน่าจะเป็นเจ้าของมือถือแน่นอน ก่อนที่ไม่นานนัก ผู้หญิงที่ปลายสายเธอจะแนะนำตัวครับว่าเธอชื่อมิ้น เธอบอกว่าเธอทำมือถือหล่นหายตอนเช้า แล้วก็เพิ่งจะรู้ตัวตอนนี้เพราะว่าเธอไปธุระ ซึ่งเธอก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอทำมือถือหล่นไว้ที่ไหน ท้ายที่สุดพอคุยกันไปคุยกันมา คุณวาดเองเธอก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับ พยายามถามว่าหน้าจอมือถือเป็นรูปอะไร ทำมือถือตกที่ไหนบ้าง ที่สถานที่ไหนที่คาดว่ามือถือน่าจะตก ท้ายที่สุดปลายสายเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นแท็กซี่แหละ แท็กซี่เมื่อเช้าเธอยกของมาพรุงพรัง มือถือน่าจะตกจากกระเป๋าตอนนั้น โดยหลังจากที่ทั้งคู่เขาคุยกันจบ คุณมินเจ้าของมือถือที่ปลายสายก็ขอบคุณคุณว่านยกใหญ่เลย ก่อนที่เธอจะขอ location ที่ทำงานคุณว่าน แล้วก็แจ้งว่าเดี๋ยวจะมารับคืนในช่วงเย็นวันนี้ คุณมิ้นเธอบอกนะครับว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้สำคัญกับเธอมากจริงๆ สำคัญแบบสำคัญที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ ด้วยความที่มือถือมันเป็น iPhone ใช่ไหมครับคุณผู้ฟัง การล็อกอินเข้า iPhone เพื่อใช้งานเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมี Apple ไอ ดี ครับ คุณมิ้นเธอให้เหตุผลว่าเธอลืมไปแล้วว่า Apple ไอ ดี ของเธอรหัสอะไร แล้วในมือถือเนี่ยมันก็มีทั้งรูป มีทั้งงาน มีสิ่งสำคัญในชีวิตของเธอหลายอย่างถูกบันทึกอยู่ในมือถือเครื่องนี้ ถ้าเกิดว่าเธอทำมือถือหายไป แล้วก็ไม่มี Apple ไอ ดี ถ้าจำ Password ไม่ได้ เท่ากับว่าเรื่องราวชีวิตของเธอก่อนหน้านี้จะหายไปกับมือถือเครื่องนี้ทั้งหมด ในวันนั้นพอตกเย็นน่าจะราวๆสี่โมงได้มั้ง คุณมิ้นเธอก็มาจริงๆครับ ขับรถเก๋งมาคันหนึ่งมุ่งตรงมาที่ตึกที่คุณวาดทำงานอยู่ มาพร้อมกับผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่เบาะข้างๆด้วยนะ โดยที่คุณมิ้นเธอเป็นคนขับ ซึ่งทันทีที่ตัวเธอจอดรถ แล้วก็เดินตรงมาหาคุณวาดเพื่อรับมือถือคืน ในตอนนั้นเนี่ยคุณวาดเองเธอก็มองเข้าไปในตัวรถ แล้วก็เห็นว่าผู้ชายคนนั้นก็ยังคงนั่งอยู่ในรถ ไม่ได้เดินลงมาพร้อมคุณมิ้นด้วย แต่ว่ามันแปลกมากนะครับ เพราะว่าจากที่เขานั่งอยู่ตรงเบาะด้านหน้า พอคุณวาดเธอมองเข้าไป มันเหมือนกับว่าหน้าตาของผู้ชายคนนั้นเขาเหม่อลอย แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไร คุณวาดเธอพยายามส่องสายตามองเข้าไปในรถ และในเสี้ยววินาที ผู้ชายที่หน้ารถเนี่ยเขาก็หันหน้าพลึบมองมาทางคุณวาดอย่างรวดเร็ว สายตาของชายคนนั้นเขาดูแปลกๆ เขาม้วนคิ้วขึ้นหน่อยๆ และในตอนนั้นเอง คุณมิ้นเธอก็รับมือถือออกจากมือคุณวาด แล้วก็กล่าวคำขอบคุณ มันก็เลยทำให้คุณวาดต้องละสายตาออกจากหน้ารถ แล้วก็หันหน้ามารับคำขอบคุณจากคุณมิ้นแทน คุณมิ้นเธอบอกนะครับว่าเธออยากจะเลี้ยงข้าวขอบคุณคุณวาดจริงๆ เพราะว่าถ้าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้มันตกไปอยู่ในมือคนอื่นที่ไม่ใช่มือคุณวาด คุณมิ้นเธออาจจะไม่ได้ข้อมูลในโทรศัพท์ของเธอคืนไปตลอดชีวิตแล้วก็ได้ จริงๆคุณวาดเธอปฏิเสธไปนะครับคุณผู้ฟังว่าไม่ต้องเลี้ยงคงเลี้ยงข้าวหรอก มันเป็นแค่ธุระเล็กๆน้อยๆเอง แต่ท้ายที่สุดคุณมิ้นเธอก็ไม่ยอมนะครับ เธอขอไลน์คุณวาดแลกเอาไว้ ก่อนที่ต่างคนจะต่างรีบไปทำงานกันต่อ เลยไม่ได้มีเวลาคุยอะไรกันมากนัก แค่แลกไลน์เอาไว้แล้วก็แยกย้ายกันไป โดยที่หลังจากนั้นพอเวลาผ่านไปน่าจะ สองสาม วันได้มั้ง คุณวาดเนี่ยเธอก็นั่งเล่น Facebook ตามปกติ แล้วก็สังเกตเห็นว่ามันมีข้อมูลผู้ติดต่อบางคนโผล่ขึ้นมา เป็นเพื่อนแนะนำอะไรทำนองนั้นครับ พอเห็นโปรไฟล์ปุ๊บ คุณวาดเธอก็จำได้ว่านี่คุณมิ้นนี่นา คนที่มารับมือถือไปแล้วก็แลกไลน์เอาไว้เมื่อวันก่อน พอเห็นแบบนั้นคุณวาดเธอก็กดเข้าไปส่องโปรไฟล์ตามภาษาคนไทยเนี่ยแหละ คืออยากจะใส่ใจเรื่องของคุณมิ้นให้ได้มากกว่านี้ แล้วก็เห็นว่าในโปรไฟล์ของคุณมิ้นเนี่ย เธอโพสต์รูปคู่กับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าผู้ชายในโปรไฟล์คุณมิ้นก็น่าจะเป็นแฟนเธอเนี่ยแหละ เพราะว่าแต่ละภาพแต่ละสถานที่ที่ไปด้วยกันทั้งคู่เขาดูสนิทกันมาก มีการบอกรักกันบอกคิดถึงกัน เหมือนคู่รักตามปกติทั่วไป แต่ที่แปลกก็คือผู้ชายที่เห็นในโปรไฟล์คุณมิ้นเนี่ย มันดันกลับไม่ใช่ผู้ชายคนนั้นที่คุณวาดเห็นนั่งรถมากับคุณมิ้นเมื่อวันก่อน ซึ่งไอการเข้าไปส่องใส่ใจโปรไฟล์ของคุณมิ้นเนี่ย คุณวาดเองเธอก็แค่ดูเฉยๆนะครับ ไม่ได้กดขอเป็นเพื่อนหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้ คือกลัวว่าคุณมิ้นเธอจะรู้นั่นแหละว่าคุณวาดแอบมาใส่ใจโปรไฟล์ของเธอ แล้ววันหนึ่งหลังจากวันนั้นน่ะนะที่เห็นโปรไฟล์คุณมิ้น คุณวาดเธอดันฝันถึงเหตุการณ์วันนั้น วันที่คุณมิ้นมารับมือถือคืนอีกครั้ง ทุกอย่างในความฝันวันนั้นมันเหมือนกับวันที่คุณมิ้นมารับมือถือคืนเลยไม่มีผิด ไล่เลียงตามไทม์ไลน์เลยก็คือ คุณมิ้นขับรถเก๋งคันเดิมมาจอดที่ใต้ตึกเหมือนเดิม และในรถก็ยังคงมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถด้วย ก่อนที่คุณมิ้นเธอจะเดินลงมาจากรถ แล้วก็มาขอบคุณคุณวาดพร้อมกับยื่นมือมารับมือถือไป ภาพทุกอย่างมัน flashback กลับไปเหมือนวันที่เกิดเรื่องเป๊ะๆเลย เพียงแต่ว่าในความฝันครั้งนี้ สิ่งที่มันต่างไปจากความจริงเมื่อวันก่อนก็คือ ผู้ชายคนนั้นที่นั่งอยู่ในรถ ในความฝันเนี่ยเขาไม่ได้แค่หันมามองคุณวาดแล้วก็นั่งเฉยๆ ในความฝันชายคนนั้นเขาค่อยๆเปิดประตูรถลงมา แล้วก็เดินมุ่งตรงมายังคุณวาดช้าๆ ท่าทางของเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเขามีอะไรสักอย่างอยากจะพูดหรือว่าอยากจะถาม เขามองตรงมาทางคุณวาดแบบงงๆ โดยที่ตัวเธอเองก็ไม่เข้าใจนะว่าชายคนนี้เขาเดินมาหาทำไม ก่อนที่เขาจะเดินมาหยุดตรงหน้าคุณวาด แล้วก็ขมวดคิ้วมองหน้าคุณวาดนิ่งๆ และสักพักหนึ่งผู้ชายคนนั้นเขาก็เอ่ยปากถามคุณวาด ว่าเห็นเขาด้วยเหรอ ในความฝันตอนนั้นคุณวาดเองเธอก็ยังคงงงๆอยู่เลยนะครับ เธอก็เลยตอบกลับไปด้วยสัญชาตญาณปกติ ว่าเห็นสิ ทำไมจะไม่เห็นล่ะ แล้วก็ยืนมองผู้ชายคนนั้นอยู่แป๊บหนึ่ง ก่อนที่ชายตรงหน้าเขาจะยิ้มกว้าง แล้วก็มีสีหน้าที่ดีใจขึ้นมาอย่างชัดเจน โดยที่ภาพเหตุการณ์ในความฝันครั้งนี้ คุณวาดเองยังไม่ได้ทำอะไรต่อไปจากนั้นเลยนะครับ ภาพสุดท้ายที่จำได้ก็คือผู้ชายตรงหน้าเขายิ้ม ก่อนที่เสียงนาฬิกาปลุกจะดังขึ้น ทำให้คุณวาดต้องตื่นจากฝันในครั้งนั้นทันที ไอ้ฝันเนี่ยไม่เท่าไหร่นะ แต่ไอ้เรื่องที่น่าแปลกคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ฟัง คือหลังจากวันนั้น คุณวาดเธอดันฝันถึงเหตุการณ์แบบเดียวกันซ้ำๆติดต่อกันถึงสามครั้ง ทั้งๆที่มันดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นเพียงแค่ฝันธรรมดาเนี่ยแหละ ซึ่งทุกครั้งที่ฝันทุกอย่างมันก็จะเหมือนเดิมเลย จนคุณวาดเองเธอรู้สึกแปลกใจมากขึ้นเรื่อยๆ ย้อนนิดนึงแล้วกัน คือไอตอนที่คุยกับคุณวาดเนี่ย คุณวาดเธอบอกนะครับว่าตั้งแต่เด็กแล้ว เธอเป็นคนที่มีเซนส์เรื่องพวกนี้อ่อนๆอยู่แล้วครับ ชอบเห็นอะไรวับวับแวมแวมแบบเป็นผีสางนางไม้อะไรแบบนี้ แต่ก็ยืนยันอะไรไม่ได้มากหรอกนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเธอก็ไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตน ส่วนมากแล้วก็จะเห็นในฝันหรือไม่ก็เวลาไปในสถานที่แปลกๆ เธอจะขนลุกขนชันเท่านั้นเอง และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับ พอเธอมาฝันแบบนี้ คุณวาดเธอก็เลยคิดว่าไอ้เรื่องทุกอย่างก่อนหน้านี้มันน่าจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแล้วล่ะมั้ง มันน่าจะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องความฝันธรรมดาธรรมดาแบบที่เคยเป็นมาก่อน ซึ่งหลังจากวันนั้นคุณวาดเองเธอก็ยังไม่ได้ติดต่อกลับไปหาคุณมิ้นเลยนะ เธอย้ำคิดย้ำทำว่าเธอจะเล่าเรื่องความฝันนี้ให้คุณมิ้นฟังดีไหม คือกลัวว่าคุณมิ้นเธอไม่เชื่อนั่นแหละครับ แล้วก็ไม่รู้จะอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นยังไงดี พอเธอมานั่งคิดๆดู เธอก็รู้สึกว่านี่มันคงเป็นแค่เรื่องความฝัน หรืออาจจะเป็นแค่ความคิดในหัวของตัวเธอเองที่คิดไปเอง เอาจริงๆนะ แต่ลึกๆคุณวาดเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกครับ ปลอบใจตัวเองไปแค่นั้นแหละ และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับ เธอก็เลยเริ่มอยากจะหาคำตอบอะไรบางอย่าง คุณวาดเธอก็เลยตัดสินใจเข้าไปดูโปรไฟล์ Facebook ของคุณมิ้นอีกครั้ง โดยที่หลังจากเจอโปรไฟล์คุณมิ้นแล้ว เธอก็เลื่อนดูโพสต์ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันไปถึงโพสต์เก่าๆของคุณมิ้นเมื่อราวๆสองปีก่อน คือคุณวาดเธอเลื่อนไปเร็วมากนะครับ เพราะว่าคุณมิ้นเองไม่ค่อยได้โพสต์อะไรเท่าไหร่นัก เลื่อนไปประเดี๋ยวประดาวก็ผ่านไปปีนึงแล้ว แล้วไอ้จังหวะที่เลื่อนไปเจอโพสต์เมื่อสองปีก่อนเนี่ยแหละ สายตาของคุณวาดก็เหลือไปเห็นโพสต์หนึ่งที่มันมีข้อความว่า ครบเดือนแล้วนะต้น ยังคิดถึงอยู่เลย รูปในโพสต์เนี่ยมันเป็นรูปของงานศพครับคุณผู้ฟัง ซึ่งคุณมิ้นเธอก็ยืนถ่ายรูปคู่กับภาพหน้าโลงศพของผู้ชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าคนคนนั้นน่าจะชื่อคุณต้นเนี่ยแหละ พอเห็นแบบนั้นคุณวาดเธอก็พยายามจ้องมองไปที่รูปรูปนั้น แล้วก็สังเกตเห็นว่ารูปหน้าศพของคนที่ชื่อต้น เขาคือผู้ชายคนเดียวกันกับที่คุณวาดเห็นในฝันมาตลอดหลายคืน ซึ่งในวันต่อมาหลังเลิกงาน คุณวาดเองเธอก็ได้รับไลน์จากคุณมิ้นนะครับ เธอส่งมาทักทายก่อนจะบอกว่าอยากจะนัดเลี้ยงข้าวขอบคุณอย่างที่พูดเอาไว้ เอาเป็นนัดวันพรุ่งนี้เย็นแล้วกัน เธอสะดวกดี ซึ่งถ้าคุณวาดเองไม่มีธุระอะไร เธอก็อยากจะให้คุณวาดไปทานข้าวด้วย ซึ่งจริงๆแล้วคุณวาดเองเธอไม่ได้อยากไปหรอกนะครับ แต่ว่าคุณมิ้นเธอพูดแบบนี้หลายครั้งแล้ว เหมือนกับว่าเธอแสดงความจริงใจว่าเธออยากจะเลี้ยงข้าวขอบคุณจริงๆ คุณวาดเธอก็เลยตอบตกลงไปแบบไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอตอบตกลงไปแล้วใจของเธอก็เริ่มลังเลทันที เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันยังสดๆอยู่ในหัวอยู่เลย เพิ่งจะเลื่อนเจอโพสต์ของคุณมิ้นเมื่อคืน แล้วก็เพิ่งจะรู้ด้วย ว่าผู้ชายที่คุณวาดฝันเห็น นั่นคือคุณต้น แฟนเก่าของคุณมิ้นที่เขาเสียชีวิตไปแล้วจริงๆ แถมยังฝันถึงคุณต้นสามวันติดอีก คือภาพที่เห็นเนี่ยมันยังวนเวียนอยู่ในหัวคุณวาดไม่หาย และพอคุณมิ้นมานัดเจอกันแบบนี้ มันก็เลยทำให้คุณวาดเริ่มคิดแล้วครับ ว่าควรจะเล่าทุกอย่างให้เธอฟังดีไหม เพราะว่าคุณวาดเธอคิดว่าตัวเธอเองเห็นคุณต้นตั้งแต่วันแรกที่คุณมิ้นมารับมือถือคืนแล้วด้วยซ้ำ เพียงแต่ว่าตอนนั้นเธอไม่รู้ว่าคนที่นั่งอยู่หน้ารถน่ะคือผี แล้วในคืนวันเดียวกันนั้นนั่นแหละ คุณวาดเองเธอก็นอนไม่หลับเลย เธอนอนพลิกตัวไปพลิกตัวมาอยู่บนเตียงเป็นชั่วโมง ในหัวเนี่ยมันคิดวนเวียนวนไปวนมาอยู่ในเรื่องของคนที่ชื่อต้น คุณวาดในคืนวันนั้นเธอพยายามทำตัวให้หลับ แต่ไม่ว่าจะทำยังไงเธอก็นอนไม่หลับจริงๆ เธอก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาไถนู่นไถนี่ไปมา หวังว่าเดี๋ยวตาน่าจะล้าแล้วก็คงจะง่วงนอนเองแหละ แต่แล้วในตอนที่คุณวาดเธอกำลังเลื่อนหน้าจออยู่ หางตาของเธอมันดันเหมือนกับว่ามันเห็นอะไรบางอย่างอยู่ตรงหน้าต่างฝั่งระเบียงที่อยู่หลังมือถือ ตอนแรกเธอก็ไม่แน่ใจหรอกครับ แต่พอรู้สึกไม่สบายใจ เธอก็เลยลดแสงมือถือลง แล้วก็เห็นจริงๆว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ด้านนอกระเบียง ยืนแบบแนบกระจกบานเลื่อนหน้าต่างแบบชิดสนิทเลย ชายคนนั้นเขาใช้สองมือป้องแสงตรงหน้าเอาไว้ ก่อนจะทำท่าส่องสายตามองเข้ามาในห้องของคุณวาด เหมือนกับว่าพยายามมองหาอะไรสักอย่างในห้องเนี่ยแหละ แวบแรกที่ช็อกที่สุดเลยก็คือ คุณวาดเธอตกใจมากครับ ใจนี่เต้นรัวเลย เธอคิดในหัวนะว่าแย่ละ คนที่หน้าต่างเนี่ยน่าจะเป็นขโมยแน่ๆ คือตอนนั้นเธอไม่ได้มีสติมากพอที่จะคิดได้นะครับ ว่าตอนนี้เธออยู่ชั้นอะไร หรือว่าห้องของเธอเนี่ยมันเป็นระเบียงยาวมากน้อยแค่ไหน เธอแค่เห็นว่ามีคนอยู่ตรงหน้าต่างระเบียง เธอก็ตกใจจนขยับตัวไม่ได้แล้ว แต่แล้วจู่ๆพอเริ่มมีสติขึ้นมาหน่อยนึง คุณวาดเธอกลับต้องขนลุกวาบขึ้นมาทั้งตัว เพราะว่าเธอนึกขึ้นได้ว่าตรงหน้าต่างห้องเธอมันไม่น่าจะยืนได้นะ เพราะว่าตรงจุดนั้นมันเป็นเพียงแค่หน้าต่างบานเลื่อนเฉยๆ ไม่มีพื้นให้ยืน ไม่มีที่ให้เกาะ ไม่มีไม้ระแนง ไม่มีอะไรที่จะสามารถรองรับน้ำหนักของตัวคนได้เลย เพราะว่าห้องคุณวาดอยู่ชั้นหก แล้วหน้าต่างฝั่งนั้นเนี่ยคือมันโล่งออกไปด้านนอกครับ เป็นช่องแสงเฉยๆ ไม่สามารถมีใครยืนอยู่ตรงนั้นได้แน่นอน และในวินาทีนั้นนั่นแหละ คุณวาดเธอก็เลยรู้ว่าสิ่งที่เธอเห็นตรงหน้าน่าจะคือคุณต้นแน่นอน และทันทีที่คุณวาดเธอรู้แบบนั้น จากที่ดวงวิญญาณของคุณต้นเขายืนอยู่แค่ด้านนอก เขาก็ค่อยๆก้าวเท้าแล้วก็เลื่อนตัวเข้ามาในห้องคุณวาด เลื่อนแบบผ่านทะลุกระจกทะลุผนังเข้ามาอย่างช้าๆแบบไม่มีเสียง ไม่มีแรงกระแทกอะไรทั้งนั้น ไอตอนที่ชายคนนี้เขาเลื่อนตัวมาจนพ้นขอบหน้าต่าง คุณวาดเธอก็เห็นสภาพของเขาชัดเลย คือภาพตรงหน้ามันน่ากลัวมากนะครับ ผิวของคุณต้นเขาขาวซีด ซีดแบบขาวจัด เหมือนกับร่างทั้งร่างไม่มีเลือดเลี้ยงเลยสักหยด หน้าตาของเขาเหมือนเดิมเป๊ะ เหมือนกับในฝันไม่มีผิด เหมือนกับในรูปหน้าศพของโปรไฟล์คุณมิ้นด้วย แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ถึงคุณวาดเธอจะจำได้ แต่ว่าไอ้ภาพตรงหน้าเนี่ยมันแย่กว่านั้นมาก เพราะว่าตรงช่วงตาข้างซ้ายของคุณต้น คุณวาดเธอไม่รู้นะ ว่าก่อนเสียชีวิตเขาไปโดนอะไรมา แต่ไอ้ภาพที่เห็นตรงหน้าคือมันเว้าแหว่งไป เหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างขูดหรือไม่ก็กระชากออกไป และการปรากฏตัวของคุณต้นเนี่ยเขาไม่ได้มาเฉพาะภาพอย่างเดียว นั่นก็คือกลิ่น กลิ่นมันก็ไม่ใช่กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพนะ แต่มันดันเป็นกลิ่นอับๆ เหมือนกับกลิ่นน้ำเก่าๆที่ขังอยู่ตามแม่น้ำลำคลองอะไรประมาณนั้น แล้วก็อย่างที่บอกไปครับคุณวาดเนี่ยเธอเป็นคนมีเซนส์เธอเคยเห็นแล้วก็เจออะไรพวกนี้มาบ้างแล้วในชีวิตแต่ให้ตายเถอะคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเจอมากี่ครั้งมันก็ไม่มีครั้งไหนที่ทำให้คุณวาดรู้สึกชินได้เลย แล้วอยู่ดีๆไม่นานหลังจากนั้นคุณวาดเองเธอก็ได้ยินเสียงของคุณต้นพูดขึ้นมา มันเป็นเสียงที่เบาเหมือนคนกระซิบ แต่ไอเสียงกระซิบนี้มันดันกลับชัดเจนเหมือนกับคุณต้นเขามายืนพูดอยู่ที่ข้างหูเลยล่ะ เสียงของเขามันแหบๆแห้งๆเขาพูดออกมาช้าๆแต่ประโยคที่พูดออกมามันดันกลับติดขัด ฟังดูไม่ค่อยเป็นคำพูดแบบคนปกติ แต่ถึงอย่างนั้นคุณวาดเธอก็จับใจความได้นะครับว่าคุณต้นเขาพูดขึ้นมาว่า บอกแม่ว่ามีสมุดเงินอยู่ในลิ้นชักห้องนอน พอพูดจบวิญญาณของคุณต้นเขาก็ยืนนิ่งนิ่งอยู่เพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นก่อนที่ร่างของเขาจะค่อยๆหายไปต่อหน้าต่อตาคุณวาด และพอคุณวาดรู้ตัวอีกทีเช้าวันใหม่มันก็มาถึงแล้ว ซึ่งในวันรุ่งขึ้นคุณวาดเธอก็มาตามนัดที่นัดกับคุณมิ้นเอาไว้ในตอนนั้นเนี่ยใจเธอไม่ลังเลอีกแล้วครับเพราะว่าสิ่งที่เจอเมื่อคืนมันชัดเจนเกินกว่าจะเก็บเงียบเอาไว้ คุณวาดเธอก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณมิ้นฟัง ตั้งแต่เรื่องความฝันเดิมที่เธอฝันติดต่อกันสามวันจนกระทั่งไปถึงเหตุการณ์เมื่อคืนที่คุณต้นมาหาที่ห้อง ทั้งภาพที่เห็นทั้งเสียงที่ได้ยินตัวเธอเล่าทุกอย่างเลยพร้อมกับถามคุณมิ้นตรงๆนะครับว่าคุณต้นเธอเป็นอะไรกับคุณมิ้น ซึ่งทันทีที่เธอลั่นคำถามนี้ออกไปคุณมิ้นเธอก็นั่งนิ่งไปพักหนึ่งสีหน้าคือช็อกไปเลย ช็อกประมาณว่าไม่รู้ว่าคุณวาดรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ก่อนที่คุณมิ้นเธอจะเล่าให้ฟังว่าตัวเธอกับคุณต้นเนี่ยเคยเป็นแฟนกันจริงๆ คบกันมาหลายปีมากๆด้วยแต่สุดท้ายก็ต้องเลิกกันไปเมื่อประมาณห้าปีก่อน และหลังจากที่เลิกกันก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเอง จริงๆแล้วคือจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ด้วยนะครับก็เลยไม่ได้ติดต่อกัน จนกระทั่งเมื่อประมาณสองปีก่อนคุณมิ้นเธอก็ได้รับข่าวว่าคุณต้นเสียชีวิตแล้ว แล้วก็เสียชีวิตเพราะว่าอุบัติเหตุการจมน้ำก่อนที่เธอจะไปร่วมงานศพของคุณต้นเป็นครั้งสุดท้ายด้วย ซึ่งหลังจากที่คุณมิ้นเธอเล่าจนจบคุณวาดเธอก็เลยเล่าเรื่องสุดท้ายที่คุณต้นฝากมาด้วยนั่นก็คือเรื่องของสมุดบัญชีที่คุณต้นพูดถึงก่อนหน้านี้ ตัวเธอบอกคุณมิ้นไปตามตรงว่าคุณต้นมาขอให้ช่วยบอกแม่ของเขาว่ามีสมุดเงินเก็บอยู่ในลิ้นชักห้องนอน ซึ่งคุณวาดเองก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมคุณต้นถึงเลือกมาบอกตัวเอง แทนที่จะไปบอกคุณมิ้นหรือว่าใครก็ได้ที่อยู่ใกล้ชิดแม่คุณต้นมากกว่านี้ คือคุณวาดเธอไม่รู้จริงๆนะครับ เธอรู้เพียงแค่ว่าไอ้ตอนที่คุณต้นเขามาปรากฏตัว คุณต้นเขาดูจริงจัง แล้วก็ดูท่าทางต้องการหาใครสักคนเพื่อช่วยส่งต่อข้อความนี้ให้แม่เขาจริงๆ ในตอนที่คุณวาดพูดคำนี้ออกไปครับ ใจเธอก็ยังรู้สึกกลัวอยู่เลยนะ กลัวว่าคุณมิ้นจะคิดว่าตัวเธอบ้าหรือเปล่า หรือว่าหลอนจนเกินเหตุ แต่ที่คุณวาดเธอเลือกที่จะพูด คือเพราะเธอรู้สึกเหมือนกับเป็นหน้าที่ยังไงอย่างนั้น คือยังไงก็ต้องลองบอกไว้ก่อนครับ จะเชื่อหรือไม่เชื่อนั่นเรื่องของคุณมิ้นอีกทีนึง พูดไปแล้วบอกไปแล้ว เธอถือว่าเธอทำหน้าที่ส่งต่อข้อความได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ โดยหลังจากวันนั้นหลังจากที่เธอแยกกับคุณมิ้น ในช่วงนั้นคุณวาดเองก็ยังสัมผัสได้นะครับ สัมผัสถึงการมีอยู่ของคุณต้นตลอดเวลา โดยเฉพาะเรื่องกลิ่นเนี่ย ไอ้กลิ่นน้ำเน่าที่เธอได้กลิ่นมันติดจมูกแบบไม่รู้จะอธิบายยังไง คือมันเป็นกลิ่นชื้นๆ เหมือนเป็นกลิ่นน้ำที่ขังอยู่นานๆ หรือไม่ก็เป็นกลิ่นในแม่น้ำตอนเช้ามืดอะไรแบบนั้น กลิ่นเดียวกันแบบที่คุณต้นปรากฏตัวในห้องวันนั้นเลย ไม่ว่าคุณวาดจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะตอนทำงาน ตอนเดินเล่น หรือแม้แต่ตอนอาบน้ำ คุณวาดก็ยังคงรู้สึกถึงกลิ่นนั้นลอยติดจมูกอยู่ตลอดเวลา โดยที่หลังจากนั้นคุณวาดเธอก็เริ่มรู้สึกถึงคุณต้นน้อยลงเรื่อยๆนะครับ จากที่เคยได้กลิ่นชื้นๆติดจมูกตลอด หรือบางคืนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีใครอยู่ในห้อง ในความรู้สึกทั้งหมดมันค่อยๆจางลงทีละนิดทีละนิด จนกระทั่งคุณวาดเธอมารู้สึกตัวอีกที ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องราวของคุณต้นเนี่ยหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณวาดเองเธอพยายามใช้ชีวิตตามปกติ ไม่คิดมากเรื่องที่เกิดขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณมิ้นเธอก็ไลน์ทักมา เธอบอกว่าเธออยากมาอัปเดตเรื่องที่คุณวาดเคยเล่าให้ฟัง คุณมิ้นเธอบอกว่าหลังจากวันนั้นนะ เธอก็ลังเลอยู่พักใหญ่ เพราะว่าเธอกลัวว่าถ้าหากเอาเรื่องนี้ไปพูดกับแม่คุณต้น แล้วจะโดนแม่เขาหาว่าเพ้อเจ้อหรือเปล่า หรือไม่ถ้าแม่คุณต้นไม่เชื่อ มันก็เป็นเหมือนกับว่าคุณมิ้นเธอไปสะกิดแผลในใจของแม่เขา คุณมิ้นเธอก็เลยลังเลอยู่นาน แต่จนท้ายที่สุดเธอตัดสินใจบอกเรื่องราวนี้กับแม่คุณต้นไปนะครับ ผลก็คือแม่เขาไปเจอสมุดบัญชีจริงๆคุณผู้ฟัง มันอยู่ในจุดซ่อนตรงตามที่คุณวาดบอกเป๊ะๆเลย ซึ่งคุณวาดเองเธอก็พยายามคิดทบทวนเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น พอเรียบเรียงเรื่องราวทุกอย่างได้ดี เธอก็เริ่มเข้าใจว่าคุณต้นเขาน่าจะตามมาหาคุณวาดเพราะว่าเขารู้ว่าคุณวาดมองเห็นเขาหรือเปล่า หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตั้งแต่คุณต้นเขาเสียชีวิตไป เขาน่าจะพยายามสื่อสารกับคนในครอบครัวมานานแล้ว แต่ไม่มีใครรับรู้ ไม่มีใครได้ยิน หรือแม้แต่มองเห็นเขาเลย แม้แต่แม่ของเขาเองนั่นแหละ ก็ยังไม่รู้เลยว่าลูกชายยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆ เพราะว่ามันมีเรื่องสำคัญบางอย่างที่ยังค้างคาอยู่ในใจเขา ซึ่งคุณต้นเนี่ยเขาก็น่าจะมีเจตนาเดียวนั่นก็คือบอกให้แม่เขารู้ว่าเขาเคยเก็บเงินก้อนนึงเอาไว้ในสมุดบัญชีแล้วก็อยากจะตั้งใจให้เงินก้อนนี้เนี่ยตกถึงมือแม่เขาจริงๆเพราะว่าแม่คุณต้นเขาค่อนข้างจะมีอายุแล้วครับ เขาคงเป็นห่วงแม่ตัวเองอยากจะทิ้งอะไรเอาไว้ให้แม่บ้างแม้ตัวเขาจะจากไปแล้วก็ตาม เรื่องราวนี้ของคุณวาดครับคุณผู้ฟัง คุณวาดเธอบอกผมนะว่าการสัมผัสได้ครั้งนี้ในชีวิตเธอเนี่ยมันเป็นการสัมผัสได้ที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยเป็นมาก่อนเลย ถ้าถามตามความเชื่อคุณวาดนะครับเธอบอกว่าตัวเธอกับคุณต้นน่าจะมีดวงสมพงษ์กันน่าจะมีอะไรเกี่ยวเนื่องกันมาก่อนจริงๆครับเธอก็เลยสัมผัสได้เพราะว่าดวงวิญญาณบางดวงที่คุณวาดเห็นบางทีเนี่ยก็เป็นญาติพี่น้องก็มีนะญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว ล่วงลับไปเมื่อหลายๆสิบปีก่อนในตอนที่คุณวาดยังเป็นเด็กอยู่ก็มีเหมือนกัน คุณวาดเธอมารู้ภายหลังครับว่าดวงวิญญาณของญาติคนนั้นเขาเสียชีวิตไปแล้วก็ไม่ได้ไปไหนตอนที่โตเนี่ยแหละ คือเห็นตั้งแต่เด็กครั้งหนึ่งแล้วพอโตขึ้นมาก็มาเห็นอีกครั้งหนึ่งเห็นอยู่ในบ้านเก่าของเธอตั้งแต่เธออยู่ตอนเด็กๆอะไรแบบนั้นครับ และเธอก็ไม่รู้ด้วยนะว่าทำไมดวงวิญญาณของญาติเธอคนนั้นถึงไม่ไปเกิดสื่อสารอะไรก็ไม่ได้สักอย่างคือเห็นนั่งอยู่ที่เดิมตลอดเวลาทุกครั้งที่เธอกลับไปเยี่ยมบ้านอะไรแบบนั้นนั่นแหละครับ เธอก็เลยบอกไงว่าเรื่องราวของคุณต้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สัมผัสได้ชัดที่สุดแล้ว เพราะว่าคุณต้นสามารถสื่อสารกับเธอได้ดวงวิญญาณบางดวงที่เธอเห็นเธอก็จะเห็นอย่างเดียวหรือบางดวงเนี่ยก็จะได้ยินอย่างเดียวก็มีเหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเธอถึงรู้แบบนั้น เพราะว่าเท่าที่เธอจำความได้ตั้งแต่เธอเกิดมาเธอก็เริ่มสัมผัสได้ทีละเล็กทีละน้อยจนมาชัดเจนที่สุดนั่นก็คือเรื่องของดวงวิญญาณคุณต้นแฟนเก่าของคุณมิ้นเนี่ยแหละ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ตัวคุณเองคิดว่าเพราะอะไรทำไมดวงวิญญาณของคุณต้นสามารถสื่อสารกับคุณวาดได้คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เหมือนกันครับ สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ